เช้าวันนี้เราตื่นด้วยอากาศที่สดชื่นนะคะ ไม่หนาวมากเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนด้วยชื้นๆค่ะ
นี่เราอยู่ที่ เห็นหมอกไหมคะ ตอนเช้าอากาศ ที่นี่มัน หมอกแล้วก็ฝนปรอยๆเนาะแต่เขาบอกวันนี้พายุจะเข้า ที่เมืองไทย เลยไม่รู้ว่าที่นี่จะเป็นหรือเปล่า
เช้านี้สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือมันมีหมอกฟุ้งไปทั่วเลยค่ะ อาจจะเพราะว่าฝนตกเนาะ อากาศเลยแบบค่อนข้างดีอะค่ะ ก็เลยได้มีเวลาเดินเล่นรอบๆรีสอร์ทริมธารรีสอร์ท น้ำใสเย็นเลยค่ะ พี่หมึกก็ได้เอาโดรนตัวใหม่มาลองฝึกเล่นนะคะ เพราะว่าโดรนตัวเก่าเนี่ยเราทำหายไปตอนที่ไปเที่ยวชะอำค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ ไหน หิวยังคะ
เริ่มเริ่มนิดนิดแล้วอยู่นิดนิดค่ะใส่แว่นหน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็น
มันเป็นฝ้าที่นี่มันชื้นเนาะ
ตอนนี้เดิน ฝนเริ่มลงเม็ดปล่อยๆแล้วพร้อมทั้งหมอกเต็มเลยทางด้านหลังเนี่ย
เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้าเขากัน
แต่ก็สดชื่นดีนะคะอยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้เจอบรรยากาศแบบนี้เลย
แต่คนมาพักเยอะนะ
คนเยอะ
รถจอดแทบทุกหลังเลยค่ะ
ดูทุกหลังเลย
ขนาดเป็นวันธรรมดา เดี๋ยว
ร้านอาหารของรีสอร์ทชื่อว่าครัวริมธารรีสอร์ทค่ะ ซึ่งบรรยากาศรอบๆเนี่ยเขาตกแต่งได้สวยงามมาก
นี่เป็นร้านอาหารของริมธารเขานะครับ เขาจะมีบริเวณอย่างนี้ให้นะครับ แม่ก็นั่งชิลๆสบายรอกินต้มยำปลาปลาคังใช่ไหมครับแม่
ปลาบึกค่ะ
เอาปลาบึกครับวันนี้
ใช่ป่ะปลาบึกหรือปลาคัง
ปลาคัง
โอเค นี่ในนี้มันมีปลาด้วยนะ เดี๋ยวไปถ่ายปลาเยอะเลย
อาหารที่เราสั่งนะคะ ก็มีทั้งเป็นแบบจานเดียวแล้วก็แบบเป็นกับข้าวค่ะ แล้วแต่เราจะสั่งนะคะ มีทั้งสองแบบเลย แต่อันนี้เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาว หรือข้าวผัดทะเลก็อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ระหว่างที่นั่งทานไปนะคะ ฝนก็เริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราก็รู้สึกกังวลบ้างค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปล่องเรือที่ในเขื่อนขุนด่านค่ะ เราก็โทรไปจองก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ
เห็นเขื่อนขุนด่านไหมคะ วันนี้หมอกลงชัดสวยมากเลย ไปด้วยค่ะ
เย้ เดี๋ยวไปต่อกันเลย
วันนี้หมอกจัดมาก ไม่เห็นบนภูเขาเลยค่ะ นี่เราเห็นหมอกแล้วมีแรงบันดาลใจค่ะทริปต่อไปเราต้องไปภูทับเบิกให้ได้ค่ะ
จะเป็นภูทับเบิกไกลๆเลย
ใช่ค่ะ แต่ที่นี่อากาศมันไม่หนาวเนาะแต่มันมีหมอกเพราะว่า
สวยอะ
เพราะมีฝนไงมีไอน้ำ ซ้อมเหมือนไปภูทับเบิกนะคะ อันนั้นร้อยสิบเอ็ดโค้ง อันนี้ห้าโค้ง เอ้ย เจ๋งอยู่ <laughs>
มารอบนี้เนี่ยรู้สึกสวยงามเกินความคาดหวังเลยค่ะ ความธรรมชาติที่เนี่ยรู้สึกมันแบบสดชื่นมากเลยค่ะ มีชีวิตชีวาสุดๆ สมกับเป็นหน้าฝนจริงๆค่ะ
ซ้ายนะครับทางซ้าย ชมทางซ้ายนะครับ
อ๋อเด็กดูหมอกพ่อเห็นไหม อยู่ที่เขื่อนขุนด่านแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากอ่ะ เหมือนเขื่อนเชี่ยวหลานนะแม่เนาะ
ขายเชื่อเชี่ยวหลานหมอกเยอะกว่า
อ่านะ
หลายเที่ยวแล้วแต่ไม่ได้ลงเรือแต่วันนี้จะได้ลงเรือแล้ว
ทุกที่เรามาหน้าร้อนเนาะมันจะไม่ให้บรรยากาศเนี้ย
แดดออกเต็มเลยนะ
อ่า
แดดร้อนมาเดิน
แต่อันนี้มันหน้าฝนมันแบบ
ดีจังเลย
อืม นี่เดี๋ยวเราจะไปลงเรือแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่เขาว่าจะมีพายุเข้าแต่ว่าที่นี่ไม่เข้าค่ะ ที่นี่มันจะปล่อยๆ มันเลยทำให้เห็นหมอกฟุ้งไปทั่วเลย โอ้รอบๆนะคะ ตรงด้านนี้เป็นป่าเลยค่ะ โอ้โหแบบสวยมาก สวยเนอะแม่เนาะ
ยังกับที่เมืองจีนเลย
เหมือนกุ้ยหลินอะไรอย่างเงี้ยนะ สีฟ้าทุกคันเลยปะ
เขาบอกให้เดินลงไปเลยแล้วเดี๋ยวเขา รออยู่
อ๋อนี่
คือรวมกันหลายคนใช่ไหมไม่ใช่คณะเดียวใช่ไหม
เฉพาะเราแม่
เพราะคันเดียวเลยเราเหมาเลย
อ๋อ แต่อันนี้อันนี้เหมือนคนอื่นนะ
นี่ไงสีฟ้าเขาไปถ่ายรูปอยู่เฉยเออใช่ยี่หก
อ่านั่นแหละเขายี่สิบหกคันนะ
ในอุ้ยดูเบอร์ตรงไหน
ตรงตรงหัวเรือแม่ย่านางอะแม่
บอกถ่าย
ถือต่อเลยค่ะ ไม่ไม่ต้องกด เดี๋ยวเราจะตั้ง พาพ่อแม่นั่งเรืออีกแล้ว ใส่เสื้อด้วย
นี่นั่งนี่
ข้างหลังแม่ข้างหลังมี
ครับผม
อ๋อ คนเนี้ยทำงานตลอดเวลาเลยดูไม่สนใจเลยอ่ะ มาเที่ยวยังทำแต่งาน
เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ เดิมเนี่ยเป็นแค่ฝายกั้นน้ำชื่อฝายท่าด่านนะคะ ช่วยกั้นน้ำจากน้ำตกเหวนรก ที่มันจะลงมาสู่แม่น้ำนครนายกนะคะ แต่ว่ากั้นน้ำได้ไม่ดีค่ะ ยังเกิดภัยแล้ง ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านทรงมีพระราชดำริให้สร้างเขื่อนนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยกั้นน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคแก้ปัญหาภัยแล้ง แล้วก็ปัญหาดินเปรี้ยวค่ะ
อากาศดีมากเลยครับ เราโชคดีที่ไม่เจอฝน
แต่มันก็ตกอยู่นะปล่อยๆ
เดียวนี่ถือว่าเป็น เป็น อากาศที่เราสมควร จะเป็นลดลง
อุ้ยว่าความ perfect ของทริปนี้นะคะ มันมีทั้งภูเขาป่าลำธารและที่สำคัญก็คือหมอกบนยอดเขาเนี่ยแหละค่ะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยเราไปเห็นแล้วก็ตะลึงกับธรรมชาติผืนป่าอันเขียวขจีนะคะ มองไปทางไหนเนี่ยก็เพลินตา มุมทุกมุมนี่น่าถ่ายรูปไปหมดเลยค่ะ เขาว่ามาช่วงหน้าฝนเนี่ยจะดีสุดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นสูงจนเรือสามารถเข้าไปใกล้กับน้ำตก น้ำตกเขาช่องลมนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะหลงรักมาช่วงมิถุนากรกฎา เพราะว่ารอบๆเนี่ยจะโอบไปด้วยทุ่งหญ้าแล้วก็โขดหิน ซึ่งจะมีน้ำผ่าตรงกลางเป็นลำธารเล็กๆ มันมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงค่ะ
นี่วิดีโอมาก
ตรงนี้เนี่ยเขาจอดเรือเพื่อให้นักท่องเที่ยวปีนขึ้นไปดูน้ำตกผางามงอนนะคะ แต่ว่าสำหรับอุ้ยเนี่ยดูแค่ที่มันลงมาจากเขาก็โอเคแล้วค่ะ เราไม่อยากเสี่ยงที่จะปีนขึ้นไปนะคะ เพราะว่า มาตอนช่วงนี้เนี่ยมันน่าจะลื่นมากๆเลยค่ะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวที่ปีนขึ้นไปนะคะ เพราะว่าน้ำตกผางามงอนมันมา ตกมาจากที่สูงจะสวยงามมากๆเลยจากที่เคยดูนะคะ ที่นี่ก็จะมีนอกจากนี้ก็จะน้ำตกคลองคามแล้วก็น้ำตกเขาช่องลมค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูน้ำตกเขาช่องลมแล้วกันนะคะ
อ๋อเออช้างมันก็
ตัวขึ้นไปไหน ไอ้ตัวที่วิ่งบนน้ำนี่มันตัวอะไรนะจำได้ มันวิ่งไม่สะทกสะท้านเลย เดินเหนือน้ำเหมือนเดินบนดินเลย
โอเคไหมอุ้ยจะได้
สภาพสองข้างทางที่ล่องเรือไป ในหน้าน้ำเนี่ยก็จะเห็นภูเขาทั้งสองด้านที่ปกคลุมด้วยป่าไม้ที่เขียวชอุ่ม โดยมีหมอกจางๆอยู่บนยอดเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังแล่นไปตรงบริเวณต้นน้ำนะคะ ที่เป็นทางที่มาของน้ำจากน้ำตกเหวนรกค่ะ แต่ถ้าเรามองไปไกลๆเนี่ยเราจะเห็นพวกท่อนไม้ใหญ่ๆ แล้วก็เหมือนเศษหญ้าเศษฟางเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาบอกว่า ก่อนนู้นมันไม่มีนะคะ พวกทุ่นพวกนี้ แต่ว่าช่วงวันสองวันเนี่ยฝนชุกน้ำมาเยอะค่ะ มันก็เลยพัดพามารวมกันที่นี่ค่ะ
นี่อย่าเพิ่งไงจะให้เขาไปใกล้กว่านี้
เรือมันจะลอยไปเอง
อืม
ไป อ๋อ นี่พวกเศษไม้เศษ
เอ้ยมันสู้มันไปแล้ว
จะถ่ายตอนมันบิน
อ๋อนี่ตอนแรกนึกว่ามันเป็นแผ่นดินนะเนี่ย
ป่าแถวนี้นกเงือกมีไหมเนี่ย
มีครับมีมี
ไอ้ขาวๆนี่นกอะไรอ่ะกระยางหรือเปล่า
นกกระยาง
ที่เราเห็นหลังพุ่มไม้เนี่ยนกอยู่เป็น หลายสิบตัวมากเลยค่ะ มันแอบอยู่ในพงหญ้า แล้วเราก็เข้าสู่ไฮไลท์ของทริปนี้ค่ะ คือเรากำลังมุ่งไปที่น้ำตกเขาช่องลมนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยทางที่เราแล่นมาเนี่ย มันจะปกคลุมด้วยทุ่งหญ้าป่าเขานะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นสูงแล้ว เพราะว่าเดือนกันยายน เรือเราก็เลยเข้าไปได้ค่อนข้างลึกค่ะ ไม่ต้องเดินไกลมาก
แต่มันดูลำบากอยู่นะ
ถ่ายอยู่ตรงนี้ก็ได้เออ
ไม่ต้องลงหรอก แล้วเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยแต่คนเยอะ เออแต่ก็น่าเดินเนาะ
เอาใครจะอาบน้ำเปลี่ยนชุด
เดินเดินเดินขอเดินแล้วกัน
ค่อยๆจับ
โอ้น้ำตกนี้น่าเล่นนะเนี่ย
ปรากฏว่าในกรุ๊ปเรานะคะ มีแค่อุ้ยกับพี่หมึกลงแค่สองคนค่ะ แต่พอเราลงแล้ว อ้าว เรือของเรากลับแล่นไปไหน เราก็งงๆนะคะ
อุ้ย
มีเราปีนขึ้นไปดูน้ำตกกันแค่มีสองคนเอง
อึบ
ถ้าใครจะมาเนี่ยแนะนำจะต้องใช้รองเท้าบูทหรือว่ารองเท้าที่มีพื้นดอกยางที่ค่อนข้างดีนะคะ
โอ้
เพราะว่าฝนมันตกค่ะ พื้นดินส่วนใหญ่มันก็เลยผสมเป็นโคลนนิดๆ มันจะมีความลื่น โชคดีที่มันยังมีพวกเถาวัลย์ป่า ต้นไม้ตำลึงคล้ายๆตำลึงพวกนี้ค่ะ ทำให้เราพอเหยียบกันลื่นได้
อุ้ยลื่น ลื่นลื่นลื่นอยู่ ดันเอารองเท้าลื่นมา ลื่นลื่นลื่นพอแล้วแหละ ไม่ไปลึก เอาแบบเนี้ย
พอเดินลื่นแผลดๆหลายรอบนี่ก็ไม่ไหวค่ะ ก็เลยขอหยุดแค่อยู่ตรงนี้พอ พวกที่ปีนเข้าไปลึกๆจนให้ไปถึงน้ำตกต้นทางเนี่ยสุดยอดจริงค่ะ เขาทรหดอดทนมาก
วันนี้เรามาที่ไหนครับเนี่ย มาถึงน้ำตก
น้ำตกช่องลม
อยู่น้ำตกช่องลมอยู่ในส่วนของเขื่อนขุนด่านปราการชล ซึ่งวันนี้อากาศดีแต่ว่าต้องระวังการลื่นหน่อยวันนี้ฝนจะตกปล่อยๆอยู่ตลอด
คนก็มาเยอะอยู่นะ
ใช่วันนี้เป็นวันศุกร์นะเป็นวันศุกร์ แต่ธรรมดาที่คนเยอะ
ถ้ามาช่วงฤดู ที่มันเดินได้มันจะเป็นทุ่งหญ้าที่คนเขานิยมมาถ่ายกัน
แต่เราจะสังเกตเห็นได้ว่าหมอกเนี่ยจะลายล้อมเรารอบๆเลยขณะนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้วนะยังเป็นหมอกเต็มอยู่เลย
ว่าช่วงที่เรามาช่วงเดือนกันยาเนี่ยก็ดูเหมาะสมเหมือนกันนะคะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ต้องไปถึงต้นน้ำตก อยู่ปลายทางเนี่ยมันก็ดูสวยโอเคเลยค่ะ ช่วงที่ไม่เหมาะที่จะมาเลย เพราะว่าเป็นเดือนมีนาถึงมิถุนาค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นน้ำก็จะแห้งเลยค่ะ บางทีรอเรือหามาที่แถวนี้ก็ยังแทบไม่มีเลยค่ะ เราเดินเล่นพักหนึ่งเราก็ชะเง้อหาว่าเรือของบ้านเราไปไหนกันเนาะจนเราไม่ไหวเลยค่ะ เราก็เลยไปที่ท่าน้ำแล้วให้เขาวอตามค่ะ ระหว่างเราก็ถ่ายรูปไปนะคะ รอสักพักหนึ่งเราก็เห็นเรือของบ้านเราเนี่ยออกมาจากหลืบก้อนหินมุมทางนู้น ก็ยังสงสัยว่าเขาไปดูอะไรกันเหรอ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะ
มาดูกระทิง มีเหรอ มีไหม จริงเลยเห็นเลยเลย อ่าเนี่ย
เราก็ได้ความมาว่า คนเรือเนี่ยเขาคุยกันว่าพาน้องๆไปเข้าปั๊มมา ในที่นี้ก็คือเป็นศัพท์ที่เข้าใจกันค่ะ ว่าพานักท่องเที่ยวไปยังโขด หลืบก้อนหินที่มัน มีสี่มุมที่ดูปลอดภัยเหมือนห้องน้ำเป็นห้องเลยค่ะ น้องเขาก็เลยต้องปีนขึ้นไปตามหลืบแล้วก็เข้าไปในบริเวณหลืบห้องน้ำหลืบนี้ค่ะ ทุกอย่างก็จบเรียบร้อยด้วยดี เราก็กลับกันค่ะ ตอนขากลับเนี่ยมองบันไดที่เราลงมาแล้วเหนื่อยเหนื่อยค่ะ ให้ทายซิว่ามีทั้งหมดกี่ขั้น เราสืบมาแล้วว่ามัน สองร้อยแปดสิบ ขั้นเชียวนะคะ พ่อกับแม่เนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ สุดยอด
ก้าวไป ชนมันนี่
โชนหมายถึงสายน้ำ
วันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวถือว่าเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัยรุ่นนะคะ เรานี่กลายเป็นรุ่นเดอะไปเลยค่ะ
อยู่แบบ ภูอะไรอย่างเงี้ย
เดินขึ้นมาจากเขื่อน สองร้อยแปดสิบ ขั้น พวกเราก็เหนื่อยมากเลยค่ะ เลยแวะหาอะไรกินกันเย็นๆหน่อย ก็แวะมาที่ร้านกาแฟขุนด่านค่ะ
คล้ายๆที่ไร่ชาฉือกงเนาะ เดี๋ยวรอ นี้หนึ่ง อ๋อนี่
เออ
อ่ะดังละ อ่ะพี่หมึกไปรับ
ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายแล้ว เยอะมากดูดูรถ
โห ยิ่งบ่ายๆนี่นักท่องเที่ยวยิ่งเยอะนะคะ
ที่จอดถือว่า
เราก็เลยลงจากสันเขื่อนไปบริเวณสปริงเวย์กันดีกว่าค่ะ ไปดูกัน
นู่นเห็นน้ำเขาปล่อยน้ำเขื่อนอยู่นู่นปล่อยน้ำเขื่อน
ผ่านถ่ายทันไหมชื่อ
ทันไหม
สวัสดีครับผม ได้ครับ
เขาก็มีให้
กำลังถ่าย
ลงชื่อเช็คอินแอปไทยชนะนะคะ ตาม มาตรการโควิดค่ะ
หกค่ะ
หกครับผม ไปกิน
ทริปนี้ก็เป็น สองวันหนึ่งคืนที่รู้สึกพอใจมากๆเลยค่ะ อย่างน้อยได้เห็นพ่อกับแม่มานั่งสบายชิลๆริมน้ำก็แฮปปี้แล้วค่ะ
ปูน
โอ้โห
ใช่ใช่ เนี่ยที่เราเคยมาใช่ใช่
อ๋อไม่ต้องกลัว
ตอนนั้นเรามาแล้วแม่
นี่มันเป็นก้อนหินไง หิ่งห้อยน่ากลัว
เรามากินอาหารที่ร้านครัวต้นน้ำตรงริมน้ำตกนางรองนะคะ
อืม
เราเคยมาเมื่อหลายปีก่อน
ครัวต้นน้ำ
ที่นี่มันเป็นโขดหินแห้งๆเลยค่ะ
ครัวน้ำป่า
แต่พอมาหน้าฝนเนี่ย โอ้โห บรรยากาศต่างกันมากเลย
เอาเหรอพอเห็นเห็นเป็นน้ำแล้วพ่อ
น้ำแบบ อย่างเยอะดูแล้ว ชื่นใจมากเลยค่ะ
นี่ไงครัวต้นน้ำ นี่แหละน้ำตกนางรอง
ร้านครัวต้นน้ำนี่เขาตกแต่งอย่างเก๋เลยค่ะ คือดูเหมือนผสมระหว่างพวกคาวบอยกับพวกชนเผ่าเมารีหรือพวกอินเดียแดงเนี่ยดูแบบปนๆกันแต่ก็ดูเท่ดีนะคะ
อะไรดีนะ ผัดผักรวม ก็อันนู้น ปลากระพงทอดน้ำปลา โหสวยอะเนี่ย
ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับทริปเที่ยวนครนายก สองวันหนึ่งคืนของเราค่ะ จากทริปนี้เนี่ยทำให้เรามีแรงบันดาลใจเหมือนที่พูดแต่ต้นนะคะ ว่าเราเห็นหมอกที่ยอดเขาเนี่ยสวยงามมากเลย เราก็เลยจะถามหาล่าหาหมอกในทริปต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ